สวัสดีครับเด็กๆนะครับ วันนี้ก็ครูหนึ่งจะพามาดูเรื่องกำไรขาดทุน คือเอาง่ายๆเป็นเรื่องเปอร์เซ็นต์แล้วกันเนาะ แล้วก็ที่เราจะเจาะลงไป ก็จะเป็นเรื่องเปอร์เซ็นต์เกี่ยวกับเรื่องกำไรขาดทุน ประมาณนี้นะครับ คราวนี้มาดูในข้อแรกเลย ต้องบอกอย่างนี้ก่อน ครูมีวิธีการที่มันอาจจะไม่ได้เหมือนที่โรงเรียนเขาใช้โดยปกติ แต่ก็ใช้ได้นะ ก็ครูก็จะเรียกมันว่าแบบเหมือนใช้การตั้งตารางนะครับ มาดูข้อแรกเนาะ ก็ร้านค้าลงทุนซื้อข้าวสารราคา 8,100 บาท เมื่อขายหมดกำไร 20% ร้านค้าจะได้กำไรกี่บาท โดยปกติเด็กๆก็ทำไงครับ เด็กๆก็จะตั้งเลยว่าเท่าไหร่ก็หนูก็จะตั้งกัน 8,000 คูณ 20 หาร 100 ถูกไหม 8,100 คูณ 20 หาร 100 ก็เท่ากับมาดูคำตอบที่มันอันนี้ก่อน ตัด ปกติเราตัดกันแบบนี้ใช่ไหม ตัด 2 ตัวก็จะกลายเป็นเท่ากับ 1,620 บาท ตอบแล้ว ครูก็ตอบแล้วนี่ ไม่เห็นจะต้องอะไรเลย แต่ว่าในการทำแบบนี้ครับ บางทีมันไม่ได้เอาทุนอย่างเดียวเนาะ มันมีเรื่องยอดขาย กำไร ส่วนลดจากป้าย มีดอกเบี้ย มันทำให้เด็กๆก็มีแนวโน้มที่เราจะสับสนมากขึ้นเนาะ ครูก็เลยแนะนำให้ใช้วิธีอย่างที่ครูจะทำให้ดูนะครับ ครูลบชุดนี้ก่อน เรารู้แล้วคำตอบคือ 1,620 บาท เรามาดู อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึง ไปหน้าไหนละ โอเค มาดูนะครับ ครูก็ ขอตั้งพื้นที่การเขียนนิดนึงแล้วกันนะครับ ครูก็อ่านจากโจทย์ปุ๊บเราก็ทำนั่นแหละ ก็ทำตามปกติของเรานั่นแหละ เพียงแต่ว่าครูทำตารางเพิ่มขึ้นมา ร้านลงทุนซื้อข้าวสาร 8,100 บาท วิธีการตั้งของครู ครูตั้งแบบนี้ครับ ครูตั้งให้หัวข้อมันนะอยู่ด้านหน้า แล้วก็ตรงนี้เป็นบาท แล้วตรงนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ ครูก็จะตั้งแบบนี้ คล้ายๆแบบนี้เสมอ เด็กๆก็ลองไปใช้ดูนะ บางที อันนี้อธิบายวิธีการทำ บางทีมันจะมีเรื่องจำนวนคนถูกไหม ตรงนี้ก็จะกลายเป็นคน บางทีเป็นเรื่องอะไร เป็นเรื่องจำนวนคนมีคนชอบอยู่เท่าไหร่ แล้วราคาสินค้า ดอกเบี้ยอะไรพวกนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบาท เป็นหน่วย เอาไว้ไหม เป็นหน่วย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เรามาดูเนาะ ซื้อข้าวสาร ซื้อเนี่ยเป็นทุนถูกไหม ครูก็วงเล็บไว้ให้ว่าเป็นทุน 8,100 บาท 8,100 บาท และขายหมดได้กำไรเท่าไหร่ครับ ก็คือกำไรตรงเนี้ย ไม่รู้กำไรเท่าไหร่ไม่รู้ แต่รู้แค่รู้ว่ากำไร 20% คราวนี้เวลาที่เราตั้งว่า 20% เด็กๆต้องรู้ด้วยว่า 20% จากอะไรครับ คือ 20% ของ 100 ถูกไหม คราวนี้ 20% ของ 100 เราก็ต้องรู้ต่อว่าแล้ว 100 คืออะไรล่ะ 100 มันคือทุนไง ไอ้ 100 ตรงนี้ครับ มันก็เลยต้องมาใส่ตรงนี้ว่าเป็น 100% แล้วร้านเขาถามว่าร้านค้าได้กำไรกี่บาท ได้กำไรอะครับ เราก็ให้ตรงนี้เป็น x เราก็จะได้คำตอบแล้วไม่ใช่ได้คำตอบ เราก็ได้ตารางออกมาแล้ว ข้อมูลในตารางมาแล้ว คราวนี้วิธีการตั้งครูก็บอกว่าบรรทัดไหนที่มี x บรรทัดไหนที่เราต้องการหา เอามันไว้บนจะได้ไม่งง สำหรับเด็กๆที่เป็นระดับชั้นป.6 สอบเข้า ม.1 นะครับ ตั้ง ฉะนั้นครูก็บอกว่าครูตั้งกำไร ไว้ข้างบน หารด้วย บรรทัด วิธีการเลือกเราก็คือในตารางเราเลือกบรรทัดที่มีข้อมูลครบ หรือมีข้อมูลอย่างน้อย2ตัว ครูก็บอกว่าอ๋อ ฉะนั้นบรรทัดที่ข้อมูลมี2ตัวอย่างน้อย2ตัวก็คือ มีทุน2ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเดียวกับที่เป็น x กับอันนี้นะ โอเค ฉะนั้น เราก็มาทำต่อ ในบรรทัดในตรงกำไร กำไรอยู่ด้านบนถูกไหมครับ กำไรเนี่ยครูบอกว่าส่วนแรกคือบาทก่อน ครูก็ตั้งด้วย x ส่วนด้านล่างเป็นทุน ทุนคือ 8,100 บาท เท่ากับกำไรส่วนที่เป็นเปอร์เซ็นต์ด้านบนเป็น 20 ด้านล่างเป็น 100 เราเห็นตรงนี้ไหม มันเป็นสมการถูกไหมครับ เด็กๆก็แก้สมการเลยครับ แก้สมการโดยการ x ส่วน 8,100 เท่ากับ 20 ส่วน 100 ฉะนั้น x เดียวเท่ากับ 20 คูณ 8,100 เอา 8,100 หารด้วย 100 ถูกไหม ฉะนั้นตรงนี้ตัดชึบชึบอันนี้คูณกันได้ 1,620 บาท นี่เป็นคำตอบ พอเข้าใจไหม ถ้าไม่เคลียร์ค่อยๆทำค่อยๆดู ตรงนี้ครูทำให้ดูอีกข้อหนึ่ง มาดูอีกข้อหนึ่งมาดูอีกข้อหนึ่ง ข้อนี้ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกแก้วซื้อผ้าห่ม ราคา แก้วซื้อผ้าห่มราคา650 บาท ขายขาดทุน เราดูเลยนะว่าขาดทุนหรือกำไรนะครับ ฉะนั้นเรามาดูเราตั้งเลย เราก็บอกว่าซื้อผ้าห่ม อุ้ย ซื้อผ้าห่มเท่าไหร่650ครูตั้งข้างบนเป็นบาทด้านนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ ซื้อผ้าห่มมา650บาทขายขาดทุนก็เราก็ต่อเลย ขาดทุนเท่าไหร่ครับขาดทุน 8% ตรงนี้เราก็ใส่ 8% ฉะนั้น 8% จากอะไรจากที่เราซื้อไงเราเทียบ100ที่ตรงนี้ถูกไหม เราก็แล้วแก้วขายผ้าห่มขาดทุนกี่บาทเราให้ตรงนี้เป็น x ครับ เราก็จะได้สมการออกมาแล้ว เราก็ตั้งอย่างที่ครูบอกเนาะ ตัวที่เป็น x เอาไว้ข้างบนฉะนั้นเราก็บอกว่าข้างบนคือขาดทุนข้างล่างคือ ไม่ใช่ผ้าห่มข้างล่างคือซื้อมาหรือ ทุน ฉะนั้นข้างบนเป็น x ข้างล่างเป็น650ตรงบาท ฝั่งเปอร์เซ็นต์เท่ากับ8ส่วน100 x เท่ากับ8คูณ650หาร100ทำได้ไหมเอามาคูณครับ8คูณ650ได้อะไร8คูณ650 8 5 40ใส่0ทด4 8 6 48บวกอีก4เป็น52เหลือ0อีก1ตัว แล้วก็ ตัด100ก็ตัดชึบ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 คำตอบคือ52บาท ได้คำตอบก็คือ แก้ว ขาย ขาดทุน เท่ากับ52บาท เขียนให้ครบก็ได้ ผ้าห่มขาดทุน นี่ก็เป็นคำตอบ พอเข้าใจไหมเด็กๆลองไปทำข้อ3ดูนะ อันนี้ก็เป็นลักษณะที่เราจะสามารถตั้งได้คือโจทย์เนี้ยไม่ยากนะครับโจทย์ตรงเนี้ยที่เป็นชุดนี้เนี่ยครูไม่ได้ทำให้มันยากนะ ลองทำให้ดูอีกข้อนึงไปเลยไหนๆก็นั่นแล้วข้อ3ข้อรวดไปเลยแล้วกันนะครับเด็กๆจะได้ไปฝึกทำ เราก็ไปเปิดดูโจทย์ก่อน แล้วก็ลองทำเองทำไม่ได้ก็ เลื่อนวิดีโอครูต่อก็เปิดวิดีโอครูต่อมาดูข้อนี้พ่อซื้อตู้เย็นมา 5,400 บาทครูเขียนข้างบน ขาย ขาดทุน ขาดทุนเท่าไหร่ 6% เราเทียบอะไรครับเราเทียบตรงราคาตู้เย็นเป็น100ฉะนั้นพ่อขายราคาตู้เย็นกี่บาท พ่อขายตู้เย็นราคากี่บาทนะ เราให้ x ตรงนี้ อ่ะไปดู ข้อนี้เดี๋ยวครูทำให้ดู สองแบบก็ได้ครับ แบบเดียวหรือสองแบบดีประมาณนี้ก่อนแล้วกัน เอามาดูแล้วกัน เราก็ตั้งสมการขาดทุน หารด้วยที่ซื้อมา ฉะนั้นขาดทุนคือ x หารด้วย 5,400 เท่ากับ 6 หาร 100 ฉะนั้น x เท่ากับ 6 คูณ 5400 หารด้วย 100 ตัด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  เหลือ 54 คูณ 6 6 4 24 ใส่ 4 ทด 2 6 5 30 31 32 300 บาท ได้คำตอบไหมเป็นคำตอบไหมเขาว่าไม่ใช่ต้องไปดูดีๆนะเขาบอกว่าอะไรพ่อขายตู้เย็นราคากี่บาท ฉะนั้นโอ้ยออกมาแล้วตรงนี้ถูกนะครับ เราก็ขายตู้เย็นราคากี่บาทตรงนี้ขาดทุนเท่านี้ ฉะนั้นว่าถ้าซื้อ ก็คือทุนน่ะเนาะ ทุนขาดทุนก็คือ ลบ ขาดทุน เท่ากับ ราคา ขายฉะนั้นเราอยากรู้ราคาขายใช่ไหมครับเราก็รู้ว่าอ๋อโอเค 5,400 ลบ 324 บาท เท่ากับราคาขาย ฉะนั้นราคาขายเท่ากับ ราคาที่พ่อขายไปก็เท่ากับเท่าไหร่ ลองตั้งเป็น ลบกันเนาะ ชืด 5 7 0 5 5 5 0 7 6 บาท เห็นไหม ราคาขายตรงนี้ก็ถ้าใครนั่นก็ลองไปดูนะครับบางทีครูแค่ที่ไม่ได้ตั้งลบแบบทดอันนี้เนาะครูดึง อธิบายเลยต้องการตรงนี้เพิ่มขึ้นมาครูดึงนี้ออกมาเนาะ ออกมา1ก็เท่ากันนะถูกไหม 5,400 เท่ากันอะไรบวก1ออกมาข้างนอกแล้วครูค่อยไปบวกคืนที่หลังเหมือนยืมกันออกมากัน1 บาท เพื่อให้มันเป็น99อะไรเงี้ยครับแล้วมันจะได้ลบเลขง่ายขึ้นนะก็อันนี้เป็นคำตอบเด็กๆลองไปดูนะครับเด็กๆลองไปดูครูเชื่อว่าคลิปนี้มีประโยชน์แน่นอน แล้วก็ถ้าเกิดผู้ปกครองเห็นคลิปนี้ก็แชร์ให้เด็กๆเขาลองทำดู อันนี้เป็นโจทย์ที่เรียกว่าเป็นระดับไม่ได้ยากมากไม่ได้ยากมากนะครับถือว่าเป็นโจทย์ง่ายเลยถือว่าเป็นโจทย์ง่ายเลยแต่ว่าเป็นวิธีคิดที่เป็นพื้นฐานที่ดีมากๆด้วยเช่นกัน เด็กๆลองไปทำดูนะครับสวัสดีครับ